เลยเพื่อนๆที่ฟังอยู่จะทำอย่างไรตอนนี้
근데 귀신이 저한테 그런 말 안 했거든요. 말하고 다니지 말라고.
แต่ผีไม่ได้บอกกามินนะคะว่าห้ามเอาไปบอกคนอื่น
그래서 말하지 말라고 미리 말했으면 제가 말 안 할 텐데.
ก็ถ้าเกิดว่าบอกก่อนกามินก็จะไม่เอาไปบอกคนอื่น
แล้วผีไม่บอกตั้งแต่แรกวะ
ไม่เข้าใจ Ghost my ghost ไม่เข้าใจ I don't know.
ผีก็บอกว่ามึงวิ่งหนีกูทำไมตอนนั้น บอกเขาไปว่าถ้าวันนั้นน่ะไม่วิ่งหนีผีมันโทรมาบอกผมว่ามันจะบอกให้จบประโยคนี้ก่อน
그래서 그날 도망치지 않았으면 이 말을 했을 거라고 미리
아 하! 오호!
You know if you don't run อ่ะ No you know I'm gone. Hey กามินอ้าว Hey กามิน Hey Please you don't tell anybody อ้าวไม่ทันแล้วกูเอ้ยกูเลยต้องมาใหม่ไงกูเลยได้
아직 만 나서 가 지고 다 시 와.
ไม่งั้นก็บอกจบแล้ว
กูจะมาใหม่
You very smart.
See you again.
찰리 very smart. 오
หน้ากูยังคมเลยอ่ะ See you again เลยต้องมาใหม่
See you again.
ผมบอกแล้ววันนั้นถ้าคุณไม่
Bye bye ghost.
if you don't run นะ
I
finish finish
miss sometime.
miss me พิกผี sometime
Yes. But 그러고 사라져서 가끔 없어서 그래서 제가 그랬거든요. 아니 나한테 말을 해줬어야지 왜 말 안 해줬냐고. 근데 그러고 그냥 사라졌어요.
ก็คือกามินบอกผีว่าก็น่าจะบอกกันก่อนทำไมไม่บอกก่อนแล้วเขาก็หายไปเลยแล้วก็ไม่เคยเจออีกเลย
ก็อย่าง ที่บอกไงผีก็บอกว่า
หนีทำไม
if you don't run I จะ
I say.
tell you แบบ finish finish จะบอกหมดแล้วแต่ you run ก่อนไง
그날 너 빨리 도망쳐가 지고
เออ
근 데 진
하지 마.
อ่ะ
짜 3초 만에 투다닥 사라졌어요.
เพราะเขาแบบวิ่งภายใน3วินาทีแล้วก็วิ่งหายหนีไปเลยค่ะ
เอาขอประโยคที่ผีพูดอีกทีหนึ่งผมอยากฟังตอนนั้นขอน้ำเสียงที่เหมือนเลย
오케이 오케이. Next time don't run.
เออ
오케이.
그 한마디 그 귀신이 한마디를 다시 한번 재현해 보셔도
เออเออ
내가 말하고 다니지 말랬지.
ต้องแปลไหมคะ
ไปไปดิ
เขาบอกว่าฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาไปบอกคนอื่น
ฉันบอกแล้วใช่ไหม
근데 진짜 어떻게 들려? 기계음처럼 약간 그 TV에서 가끔 나오잖아요. 귀신이 막 얘기할 때 막 중성적으로 들리잖아요. 막 겹쳐서 들리잖아요. 그렇게 들려요, 진짜.
เสียงมันเป็นเหมือนเสียงซ้อนกันหลายๆเสียงแบบที่เหมือนเสียงแบบเวลาเราดูหนังผีอย่างนั้นนะคะ
내 가 말하고
ใครมันนั่ง mix เสียงให้ผีวะแป๊บนึงเอาใหม่ต้องให้พูดภาษาไทยเพราะคนดูหลายคนไม่เข้าใจ you ต้องไทย speak ไทย
태 국어 로 번역해서 한번 말씀해 주세요.
อ่ะอะไรอะไรนะ you follow ชาลีแต่ว่าให้ you ทำแบบ acting same ghost
내가 말하 고 다니 지 말 라, 내가 말하고 다니지 말랬지 어떻게 얘기해요?
บอกว่าอะไรนะ ฉันบอกแล้วใช่ไหมอะไรนะ
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าไปบอกคนอื่น
อืมฉันบอกแล้วใช่ไหม
참 몰라 잘 말
ว่าอย่าไปบอกคนอื่น
ว่าอย่าไปบอกคนอื่น
ก็บอกแล้วไงว่าเธอวิ่งไปทำไมตอนนั้นน่ะทำไมวิ่งก็บอกครบแล้วเธอ
그때 도망가지 말랐어야지.
오케이, sorry ghost.
ย้ำอีกทีนี่คือเรื่องจริงใช่ไหม
이거 진짜인 지 한 번 더 강조해 주세요.
It's real yeah
Really, really 제가 겪었던 경험.
เป็นประสบการณ์ที่เจอเองจริงๆค่ะ
거짓된 거 없어요.
ไม่ได้โกหกเลยนะคะพูดจริง
และจบแค่นี้เรื่องผี
그래서 귀신 이야기는 여기서 마무리되는 건가요?
กูว่าไม่จบ
사 실 또, 아, 뭐, 아, 이렇게 또라기보다는 경험한 거를 또 얘기해드릴 수 있는데 이 얘기는 여기서 끝이에요. 그러고 안 남았어.
แต่ว่าเรื่องนี้ก็จบแล้วค่ะแต่ว่ามีไปเจอผีอื่นอีกอะไรอย่างงี้
ไอ้แน็กไม่ไหวแล้วต้องให้กามินห้อยแล้วจะได้ไม่เจอเอาห้อยให้เขาอันเนี้ยไล่ผีเลย
เดี๋ยว
ใส่เลยใส่ต้องใส่แล้ว